สวัสดีจ้าพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ tor ka toey in Aus ช่องแม่บ้านกระเทยไทยในออสเตรเลียนะจ๊ะ ทุกคนยังจำได้ไหมเอ่ยว่าดิฉันเคยสอนนะคะเกี่ยวกับการ search หารูปภาพใน Facebook Image นะคะวันนี้ดิฉันจะมีวิธีง่ายๆโดยไม่ต้องเข้าหลายขั้นตอนขนาดนั้นนะคะโดยดาวน์โหลดแอปนี้มาเลยนะคะ โอเคนะคะแอปนี้นะคะชื่อแอปเข้าไปดาวน์โหลดนะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ แตะเข้าไปเลยจ้า นะคะ เห็นไหมคะมันจะมีปุ่ม3ปุ่มนะคะสีชมพูนะคะอันแรกก็คือถ่ายรูปนะคะอันที่2ก็มีในแกลเลอรี่ของเราแล้วนะคะสมมุติผู้ชายส่งมาให้เรานะคะเรากดไปอันที่2ตรงกลางเลยค่ะตึ๊บไปดิฉันก็จะขอเป็น น้องเด่นคุณก็แล้วกันนะคะดิฉันชอบเขานะคะอันนี้เห็นไหมเนี่ยอันเด้งๆอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะเป็นรูปแว่นขยายเนี่ยนะคะสีน้ำเงินนะคะอยู่ตรงซ้ายมือล่างนะคะกดเข้าไปเลยค่ะ รอผลสแกนนะคะเห็นไหมคะ เด่นคุณทุ่งเสน่หาละครเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ หลายคนจะถามว่าฉัน search รูปผู้ชายที่ส่งมาให้ฉันทำไมไม่เจอไม่มีข้อมูลอะไรเลยก็คือรูปผู้ชายที่คุณ search นะคะอาจจะไม่ใช่คนดังไม่ใช่คนที่ popular ไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียง Google จะ search ได้นะคะ เฉพาะคนที่มีข้อมูลลงมาใน Google แล้วเท่านั้นก็คือคนที่มีชื่อเสียงแล้วเท่านั้นนะคะเราอาจจะคิดได้ว่าผู้ชายของคุณอาจจะไม่ใช่สแกมเมอร์ก็ได้นะคะแต่ก็อย่าไปแน่ใจ 100% นะคะอาจจะเอารูปของคนอื่นมาสวมก็ได้โดยที่ไม่ใช่คนที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ วันนี้ดิฉันมาให้สาระง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะวิดีโอสั้นๆวันหลังจะมีอะไรมาฝากนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนะคะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า